ขอแรงนักดนตรีนะครับเดี๋ยวเรามาแจมแจมกันสักหน่อย สุภาพสตรีมอบให้สุภาพสตรีกันแล้วกันนะ วันนี้ใครที่อายุเกินสามสิบครับชูมือหน่อยนะครับ โอ้ไม่มีใครชูเลยครับ หมายความว่าไงครับ ยังไม่ถึงเลยฮะ มีไหมฮะโต๊ะนู้นมีไหมฮะ ตัวนี้สี่สิบหมดเลย แล้วทำไมไม่ชูมือล่ะฮะเกินเกินสามสิบมีไหม <laughs> แต่ยังแจ๋วๆทั้งนั้นเลยวันนี้ขออนุญาตร้องเพลงนี้นะโต๊ะข้างหลังเป็นไงจ๊ะ ไงฮะสบายดีนะครับข้างหลังนะอย่าอย่ามัวแต่คุยกันนะนะนะ <laughs> โอเคเพลงนี้นะครับผมมอบให้สำหรับสาวๆในวันนี้นะครับที่ชมชบาทุกๆคนนะครับ ที่อายุเกินสามสิบครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบเท่าไหร่ครับสามสิบทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่ครับ สี่สิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนแปดสิบ <laughs> โชแม่แก้มสองยิ้มสามสิบ ดูสิยังสวยสามสิบก็พอครับ โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสี่สิบ โชแม่แก้มสองยิ้ม สี่สิบดูสิยังสวย ขอบคุณครับ